สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Four Seasons Story นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้บริการในส่วนของสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังโหลดได้แค่ iOS นะ ในส่วนของสโตร์ไทยนะครับ ส่วน Android เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของแอป TapTap ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง สอง อัน เพียงแต่ว่าสโตร์ไทยจะเป็น iOS ณตอนนี้นะครับ ตัวเกมจะเป็นแนว Simulation นะครับ ซึ่งก็จะให้เราทำการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ตกปลาอะไรประมาณนี้นะครับ เออ นะ ค่อนข้างน่าสนใจ ภาพก็สวยด้วย ใครที่ชอบแนวแบบ Harvest Moon เนี่ย เกมนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการสมัครนิดนึงนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยที่เราเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งให้เรากดปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการสมัครแบบ ไอ ดี ที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ เนี่ย กดปุ๊บ อ่า มันจะสมัครให้เราทันทีเลยนะครับ ก็อาจจะจำในส่วนของ ไอ ดี หรือว่ารหัสไว้แค่นั้นแหละนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับอ่า ทีนี้มันจะเด้งตรงนี้ขึ้นมาครับ ก็คือเป็นการแบบให้ยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะต้องเอ่อใส่ชื่อจีนนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนจีนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์บัตรประชาชนจีนไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ที่เป็นเว็บสุ่มบัตรนะครับ ส่วนชื่อจีนเนี่ยเราก็แค่ไป search เอานะครับ ในส่วนของ Google หรืออะไรเงี้ยนะครับ มันมีขึ้นมาเยอะแยะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่เลยนะครับ ในส่วนของชื่อจีนกับเลขบัตรประชาชนจีนนะครับ มาจัดไปนะครับ ใส่เข้าไป โอเค แล้วก็เลขบัตรประชาชนจีนนะครับ ผมสุ่มไว้เรียบร้อยนะครับ ผมมา โอเค ใส่ตรงนี้จัดไปนะครับปุ๊บ พอใส่เรียบร้อยนะครับ กดไป นี่ฮะ มันก็จะยืนยันให้กับเรานะครับ เราก็จะเล่นได้ตลอดละนะครับ ปกติถ้าเกิดเราไม่ยืนยันก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันจะเล่นได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อันนี้มันเป็นกฎหมายตามของเอ่อประเทศจีนเขานะครับ เกมจีนจะเป็นแบบนี้ทุกเกมนะครับ โอเค เราเข้าไปข้างในตัวเกมดีกว่านะครับ นี่ก็จะมีการโหลดตรงนี้นิดนึงนะครับ เออ ก็แบบข้อเสียของเกมนี้นะ มันก็จะโหลดแบบนี้นะครับ โหลดแผนที่โหลดอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะต้องรอนิดหน่อยนะครับ อ่ะ พอมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของทรงผมได้ แล้วก็เปลี่ยนสีผมตัวละครได้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงเพศตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ สีผมก็เอาสีไหน อ่ะ สีนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็เปลี่ยนได้นิดหน่อยนะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ ก็ลองมาเปลี่ยนดูนะครับ นี่ฮะ สีข้างในตาก็เปลี่ยนได้นะครับ ส่วนชื่อก็กดกดสุ่มไป หรือว่าเราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาชื่อนี้ครับ สุ่มไปนะครับ มาเรียบร้อย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับ กดข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอ่านจีนได้ก็ดูก็ได้นะ แล้วแต่นะครับผม อ่า ก็รอมันโหลดสักครู่นะครับในส่วนการตกปลาเนี่ยเราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี quest ให้เราไปทำนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูถึงขนาดตกปลานะ อันนี้ก็ต้องลองเล่นดูเองนะครับมาโอเค มาแล้วนี่ครับอ่าก็จะเป็นในส่วนของเอ่อบ้านเรานะครับ อันนี้พื้นที่ที่เราจะมานอนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Harvest Moon อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะมีการนอนด้วยนะอ่ะโอเค อันนี้ก็เลือกวันเกิดได้นะครับ ผมประมาณนั้นนะอ่ะเลือกไปเถอะนะครับขำๆไปนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ทีนี้ก็ quest มันก็จะบอกให้เราเอ่อออกไปนอกบ้านนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าทำ quest ตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีแบบกล่องเก็บคงเก็บของอะไรเงี้ยนะครับ ปฏิทินก็ดูได้นะครับ หรือว่าจะมาส่องกระจกได้ หรือว่าจะนอนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแบบเอ่อออกไปข้างนอกก่อนนะครับอ่าโอเค โอเค ออกมาแล้วนี่ฮะเราก็จะต้องมาเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องเจอนะครับผมโอเคอันนี้น่าจะเป็นการแบบตั้งชื่อฟาร์มนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมตั้งไปก่อนนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็กดปุ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับ นี่จัดไปนะครับพื้นฐานอันแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาทำการแบบปลูกผักอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะสอนอยู่นะครับผมโอ้ลิ้นพันกันแล้วนะครับ โอเคมาเรียบร้อยนะครับนี่เราได้เอ่อที่ขุดมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็จัดไปกดใส่เลยนี่ครับแล้วก็มุมกล้องเนี่ยหมุนได้นะครับหมุนได้ตามนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยซูมเข้าซูมออกได้นะครับประมาณนี้เลยนะเออก็ถือว่าภาพสวยนะสำหรับเกมนี้นะครับส่วนเอ่อ setting เนี่ยเราสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับก็กดแบบมาปรับ setting ได้นะครับมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอ่อเราขุดก่อนนะตอนนี้ ปึ๊บขุดไปนี่ครับอ่าเขาก็จะให้เมล็ดเรามานะครับแล้วก็จะมีการแนะนำอะไรอีกนิดหน่อยนะครับมาจัดไปเอาเมล็ดมานะครับแล้วก็ทำการ หว่านลงไปครับผมอ่า โอเคนะครับหลังจากหว่านเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการเอ่อรดน้ำนั่นเองครับแต่ว่าน้ำยังไม่มีเราก็ต้องมาเติมน้ำตรงนี้ โอเคเติมน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กลับมาลดครับผม ชึบโอเครดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแครอทนะนะครับแล้วก็เก็บนะครับผมอ่าเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็เอามาเก็บใส่กระเป๋า อ่าหลังจากเก็บใส่กระเป๋าเสร็จนะครับก็ตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่จะเอาไว้ขายนั่นเองนะครับผมอ่านี่ฮะกดมาเลยครับก็กดขายไปได้ขายไปได้ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบนะครับนี่อันนี้คือในส่วนของการขายนะครับเขาก็จะสอนแบบเป็นเอ่อแบบเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับผมอ่านี่คือการปลูกผักการขายการอะไรต่างๆนั่นเองนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็ไปละนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเขาอีกนะครับที่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องเอ่อแบบมีการโหลดแผนที่เกิดขึ้นนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนี่ฮะ quest มันจะบอกอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกแล้วว่าเอ่อลูกศรชี้ไปไหนให้เราไปไหนต่ออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปตาม quest เขาเลยนะครับผมส่วน setting เนี่ยนะฮะเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบเนี้ยกดตรงรูปกระดิ่งตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับมาปรับได้นะฮะแล้วก็ปรับเอาเลยนะครับว่าจะเราจะเอาแบบเอ่อสูงสุดประมาณไหนยังไงนะครับเสียงเสริงก็ปรับได้หมดนะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไป quest เอ่อตรงนู้นแล้วนะครับไปที่บ้านที่อื่นต่อนะครับผม โอเคไปครับพื้นที่ต่อไปนะครับที่เราจะต้องเจอนะฮะโอเคมาแล้วนี่ครับผมอ่า นี่เป็นฟาร์มใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเจอ เอ็น พี ซี อีกหลายๆตัวนะครับมี เอ็น พี ซี ขายคงขายของโน่นนี่นั่นอยู่นะครับในเมืองแต่ละเมืองนะครับซึ่งเราก็ต้องค่อยๆเอ่อแบบตรวจสอบพื้นที่แผนที่ไปเรื่อยๆอ่าอันนี้เป็นคอกคอกวัวนะครับคอกวัวแล้วก็มีแกะมีไก่ด้วยนะครับผม หน้าตาวัวเหมือนหมูเลยว่ะ เออ โอเค เรียบร้อยมาแล้ว นี่ครับผม อ่า เราต้องมาซื้อของกับคนนี้ครับ อ่ะ เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม จัดไป โอเค เป็นเกมทำฟาร์มที่เล่นไม่ยากนะครับ อืม ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็คงจะดีนะ แต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ อืม อ่ะ วิ่งมาครับผม แล้วก็มาคุยกับเขาครับ อ่า โอเค คุยไป เรียบร้อย คุยเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาซื้อของนะครับ มาซื้อตรงนี้ โอเคนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดพืชต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องมาซื้อนะครับผม อ่า มันก็จะมีการแนะนำ แล้วก็มีปุ๋ยด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อไปสักห้าอันแล้วกัน เงินมีเยอะอยู่นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวซื้อปุ๋ยด้วยนะครับ จริงๆเขาให้ปุ๋ยมาอยู่นะครับ สี่อันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมซื้อไปอีกนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เงินยังพอได้อยู่นะครับ อ่ะ ต่อไปลูกศรก็จะชี้ไปต่อนะครับ แล้วก็ไปตามลูกศรเลยนะครับผม ว่าเขาจะให้เราทำอะไร โอเค ไปตรงนี้ จัดไป นี่ครับผม เวลาที่เราแบบ เอ่อ ย้ายแผนที่มาเนี่ยนะครับ กดขยายดูแผนที่นิดนึงนะว่าพื้นที่ที่เรามาเนี่ย เรามาจากไหนนะครับเนี่ย ทางออกคืออยู่ตรงนี้นะ บางทีมันอาจจะมีหลงๆเหมือนกันนะครับผม เออ เพราะว่าเดี๋ยว quest หลังจากนี้เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยเนี่ย มันจะไม่มีลูกศรชี้แล้วนะครับ เออ โอเค ไป จึ๊บ คุยกับคนนี้ครับผม โอเค เรียบร้อย คุย quest เสร็จแล้วนะครับ มา มาแบบรับ quest ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค จัดไป เรียบร้อย อ่ะ ต่อไปครับ ลูกศรชี้มาตรงนี้ เราก็ต้องไปตามลูกศรเลยฮะ ฟึบ ฟึบ โอเค อ่ะ ฟึบ อืม อาจจะแบบว่า เอ่อ ปรับมุมกล้องไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเล่นแบบว่า เอ่อ อยู่ในโปรแกรมจำลองนะครับ ซึ่งจะเล่นแบบมือเดียวนะ มันจะไม่เหมือนกับเล่นในโทรศัพท์ที่เราจะใช้สองมือในการหมุนมุมกล้องแล้วก็วิ่งได้นะครับ อืม เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งค่าปุ่มไว้นะฮะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะต้องมาตรงนี้ครับผม เอ่อ ไป โอเค ชึบ อ่ะ กลับมาที่บ้านครับ ใช่ปะ น่าจะเป็นพื้นที่บ้านนะที่เราจะกลับไปนะครับ เรียบร้อยครับ กลับมาบ้านครับผม จัดไป ชึบ อ่า มาคุยกับคนนี้ อ่า โอเค Hi Hi โอเคครับ คุยกับเขานะฮะ เรียบร้อย อ่ะ พอเราคุยกับเขาเสร็จนะครับ เราจะได้อันนี้มาครับผม นี่ฮะ มันเป็นเหมือนแบบ เอ่อ ที่จับแมลงอะนะครับผม นี่ แล้วก็ quest เขาก็บอกว่าให้เรามาแบบ เอ่อ เนี่ย มาเปลี่ยนใส่เป็นที่จับแมลงนะครับ กดใส่เข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ เอ่อ quest ต่อไปก็แบบคือเราก็ต้องมาแถวเนี้ยนะครับผมเนี่ย มาที่ปลูกตรงเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะแบบทำการ เอ่อ เก็บพวกนี้นะครับ นี่ มาทำการปลูกนะครับ อืม เดี๋ยวก่อน ผมเก็บพวกขอนไม้ เก็บอะไรพวกนี้ก่อน โอเค อุ้ย มีของ drop มาด้วย อ่า โอเคนะครับ เวลาเราเก็บเนี่ย มันจะ drop มาได้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค quest นี้นะครับ เขาจะให้เราทำการขุดนะครับ อ่ะ แปดช่องนะครับ แล้วก็ขุดไปเลย นี่ฮะ ช่องที่หนึ่ง สอง สาม โอเค สี่ อ่ะ อุ้ย เดินเดินต้องดูนิดนึงนะครับอ่ะห้า หก อ่ะไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เจ็ด แล้วก็ช่องที่แปด อ่ะแปด เรียบร้อยครับครบนะครับต่อไปนะครับเราก็จะต้องมาทำการปลูกนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับมาเป็นเมล็ดพืชนะครับผมแล้วก็ปลูกโรยลงไป หนึ่ง แปดช่องเหมือนกันนะครับอืมอันนี้คือเป็น quest ในการสอนนะครับให้เราทำนะฮะ นี่ใส่ไปเลย ฟึบโอเค very good ห้าแล้วอ่า เจ็ด แล้วก็แปด เรียบร้อยนะครับหลังจากหว่านเมล็ดเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องรดน้ำนะครับผมอ่า ไปตามแบบแบบฉบับของ quest เลยนะครับผมนี่ฮะ รดน้ำถ้าไม่รดน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะเออนะครับ นี่ รดน้ำไปเลยเรียบร้อย ฟึบ โอเคเสร็จแล้วอ่า นี่คือเอ่อ quest เบื้องต้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาทำการเอ่อหว่านปุ๋ยนะครับอันนี้เขาจะให้หว่านแปะเอ้ยสี่ช่องนะครับผม สอง สาม นี่ฮะอันนี้ก็ทำผ่านตาม quest ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเราปลูกแบบตามช่องตามที่มันบอกเนี่ยนะครับก็เอ่อเราก็ต้องปลูกให้หมดนะครับหว่านเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยให้หมดนะครับหว่านแบบพวกเอ่อปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรียบร้อยนะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะมีการแนะนำต่อนะครับแผนที่นะครับหลังจากนี้ก็จะมี quest ต่อๆไปนะครับให้เราทำนะครับแล้วก็เข้ามาดู quest ตรงเนี้ยนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่าโอเคนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คือเอ่อถ้าเกิดแปลไม่ได้นะครับผมแนะนำเป็นใช้ Google แปลภาษาได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแปลไม่ยากแล้วนะครับผมเออนะ ประมาณนี้นะครับก็ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยผมจะเอาบรรยากาศคร่าวๆให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงเนี่ยใครที่แบบสนใจเล่นก็โหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นยากนะนะครับผมเออนะถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วแบบเราแปลอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เมนูอื่นๆนะครับก็ลองกดเข้ามาดูนะครับว่ามีอะไรมันจะมีแบบบางทีแจกคงแจกของแจกอะไรอย่างเงี้ยให้เราเห็นไหมฮะเรามากดรับได้นะครับอืมนะที่มันขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองเข้ามาดูเห็นไหมฮะมันมีของแจกอยู่ตลอดนะครับเงินเราก็ได้มาเยอะแล้วเนี่ยฮะ อ่า quest บางอันนะครับกดเข้ามารับเห็นไหม เออนะครับประมาณนี้นะยังไงก็เอ่อถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเออสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยก็แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับผม